ปัญหากระทะครับผมใช้ไปนานๆด้ามจับมันจะหลวมอย่างนี้นะครับผมนี่นะครับ อันนี้ผมถอดน็อตมาแล้วอันหนึ่งนะครับ ผมจะลองวิธีใหม่นะครับผมโดยการใช้ ยางในรถยนต์ครับผมเนี่ยตัดออกมาประมาณนี้นะครับผม ตัดมาสี่ชิ้นแบบนี้นะครับผม แล้วเจาะรูตรงกลางด้วยการใช้ตะปูลนลนไฟครับ แล้วก็เจาะอย่างนี้ ลักษณะนี้ครับ เพื่อที่จะเอาน็อตใส่เข้าไปอ่ะมาดูพร้อมกันครับว่าจะได้ไหมถอดน็อตออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็ใส่ไปเหมือนเดิมครับ ถามว่างงว่าถอดแล้วจะถอดทำไม เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ถอดมาปุ๊บ เราก็เอาไอ้ตัวเนี้ยใส่เข้าไปครับ ยางเข้าไปแล้วนะครับผมเราก็กดให้มันลึกลงไปครับ ผมลองใส่สองชั้นดู ดูเหมือนว่าจะหนาไปหรือเปล่าครับ ขันน็อตไปเลยครับผม เอาไขควงใส่เข้าไป ที่เดิมครับ เราก็ล็อกไว้แล้วก็ ใช้คีมครับหมุนครับผม หรือใช้คีมล็อกไว้ก็ได้แล้วเอาไขควงหมุนก็ได้นะครับภาพอาจจะไม่ชัดนะครับแต่ก็ทำตามได้ครับผม ตอนนี้นะครับผมดีขึ้นเยอะมากๆครับผมนี่ครับมีกอแก๊กบ้างนิดนึงนะครับผม ไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ดีกว่าเดิมเยอะมากๆครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแค่ใช้ยางในรถมอเตอร์ไซค์ก็สามารถซ่อมกระทะที่มีอาการก็แก๊กก็แก๊กได้ครับผมก็ลองไปทำดูครับผมดีเกินคาดนะครับ นี่ครับทำง่ายๆครับผม